นานมาแล้ว ตอนที่โลกยังมีคนอยู่น้อยมาก พระเจ้าทรงสร้างนบีอาดัมกับฮาวาให้มาอยู่บนโลก พวกเขามีลูกหลายคน ในจำนวนนั้นมีลูกชายสองคน คนพี่ชื่อว่ากอบิล คนน้องชื่อว่าฮาบิล เมื่อโตขึ้น พระเจ้าบอกให้ลูกๆของอาดัมแต่งงานแบบข้ามคู่กัน เช่น พี่ชายจากคู่หนึ่งต้องแต่งกับน้องสาวจากอีกคู่หนึ่ง แต่กอบิลไม่พอใจ เพราะเขาอยากแต่งกับน้องสาวฝาแฝดของตัวเอง ที่เขาคิดว่าสวยกว่า พอเกิดการถกเถียงขึ้น พระเจ้าจึงให้ทั้งสองคนนำของมาถวายแด่พระองค์ แล้วพระองค์จะรับของของคนที่พระองค์พอใจ ฮาบิลเป็นคนเลี้ยงแกะ เขาจึงนำลูกแกะที่ดีและอ้วนที่สุดมาถวาย กอบิลเป็นชาวสวน แต่เขาเลือกผลไม้ที่แย่ที่สุดมาถวาย พระเจ้ารับของของฮาบิล แต่ไม่รับของของกอบิล กอบิลโกรธมาก และพูดกับน้องว่า ฉันจะฆ่าเจ้า แต่ฮาบิลตอบว่า ถึงพี่จะคิดทำร้ายฉัน ฉันจะไม่ทำร้ายพี่ เพราะฉันเกรงกลัวพระเจ้า ถึงแม้น้องจะพูดดีๆ แต่กอบิลก็ยังโกรธ และสุดท้ายก็ฆ่าน้องชายของตนเอง เมื่อเขาเห็นร่างของฮาบิล เขาไม่รู้จะทำยังไงกับศพน้อง พระเจ้าจึงส่งอีกาสองตัวมาต่อสู้กัน ตัวหนึ่งตาย อีกาตัวที่ยังอยู่ก็ขุดดินแล้วฝังเพื่อนของมัน กอบิลเห็นแล้วจึงเข้าใจ แล้วรู้สึกเสียใจมากที่ตนเองได้ทำผิดร้ายแรงขนาดนั้น เด็กๆได้อะไรจากเรื่องนี้ อย่าอิจฉาคนอื่น เพราะมันทำให้เราทำสิ่งไม่ดีโดยไม่รู้ตัว ถ้าจะทำอะไรให้พระเจ้า ให้ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์และตั้งใจจริง อย่าโกรธจนขาดสติ เพราะอาจทำให้เราทำสิ่งที่เสียใจไปตลอดชีวิต การให้อภัยและความเมตตาเหมือนที่ฮาบิลทำเป็นสิ่งที่พระเจ้าชอบมากที่สุด